หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
อะไรนะ
ไม่มีการเตือนครับ
ฮะ
ไม่ได้เตือนเราพูดไม่รู้เรื่อง
ใช่พาขึ้น
ใช่
What happened
ไม่ได้เตือนเราพูดไม่รู้เรื่อง
เราพูดไม่รู้เรื่อง
เห็นหีบ วันนี้จะให้ทางเคียวสวยรับสิ่งที่เรียกว่าการ์ดแก๊ง
สิ่งเรียกว่าหีบตลกเลยนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ลุง แล้วพักเรื่องหีกับหีบโก
อะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
คำเลยเมื่อกี้
แล้วนี่พี่ใส่ชุดได้เลยเหรอ
ถูกต้องเรียบร้อยพี่ตั๊ด
ขอบคุณครับ ขึ้นก่อน
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกเคียวสวยครับใส่ชุดสภาได้เลยนะครับ
โจรนั่งหน้า
เออ
ควักออกมาด้วยควักมาด้วยควักไม้ควักด้วย
ควักไม้เหรอ
ไม่
เฉพาะพี่โจนะ
รถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่ที่ KK จ้าเล่นสนุกสนานเฮฮาเป็นประจำใครจะว่ายังไงมันคงไม่สำคัญรถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดา
ต้องส่งคนแล้วแต่งชุดฉลามมาเหลือจะเชื่อ
ท่าจังอะ
พี่
ทุกคนครับทุกคน
พี่ใจเย็น
พ่อเป็นฉลาม
ท่าจังอะ
พ่อเป็นฉลามเหลืองเหรอพ่อเป็นฉลามเหลืองเหรอ
กูโดนต่อยกูโดนต่อยมองหลบหลังหน่อย หลบหลังหน่อยโอ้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 ย
น้องเอง
ร่วมตัวเลยครับ
มองอ่ะหลบหลังหน่อย
แต่กู
โอ้คนนี้คนนี้เลย
คนนี้เหรอ
ใช่คนนี้แหละที่ไป
จากคาสิก้าดิ
ที่เขาไป
ต้องข้ามเลยเหรอ ตัดไป
เดี๋ยวผม
พ่ออยู่นี่ด้วยเอ้า
เรื่อง
ใครไปนะ
คนนี้ครับ
คาบเทียน
ไปกับพี่ร่อนเมื่อคืนเขาไป
โอ้โห
ไปไหนกันก็ไม่รู้คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
คนไหนคนไหน
คนเนี้ย
เออ
ริบันไหน
สวัสดีค่ะ
คนนี้ลุงคนนี้
ไม่เห็นนะ
โอ้ช่างเขาเถอะครับ
ริบันอ๋อมึงนี่เองไปไหนมานะเมื่อวาน
กูล่างทองมาไม่รู้เหมือนกัน
โดดร่ม
เอ้ย
ไม่มีอะไร
ข้าว
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเกินเลยครับ
เอาอะไรไปโดด
ล่มครับล่ม
อันนี้คือบททดสอบ
โอเคก็แล้วไป
เคียวสวยก่อนที่จะขึ้นสล็อตกับขึ้นเป็นแก๊งอย่างค่ะ
คมๆนะคมๆนะอย่าพูดผิดเองนะไม่เอานะ
ลุงคุณสอนก็ดี
เจ้าค่ะอย่างไรนะเจ้าค่ะ
ชัดๆไป
ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนในการพูดนะครับ
เอาไอ้ตัวหน้าเนี่ยไอ้สูทเท้าเนี่ย
โอเคงั้นป้าพูดครับ หีบมากมายหลายหีบ
กดผิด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 
เหี้ยเลยเนี่ย
หีบมากมียกหีบยกหีบ
หีบหนีบหนีหนีบาย
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
เนี่ย
ใจเย็นๆ
อะไรวะมาสอบเขาเราผิดเองเนี่ยนะ
หนีนะ เอาคำว่าหนีนะ
เอาละ
เยี่ยมเลยครับเป็นอาเมนนะครับ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหนีบ
หีบมากมีหนีหีบหีบอะไรนะ
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหีบหาย
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ชิบหายแล้วมันชิบหายตรงนี้แหละ
ใจรักใจรักใจรัก
ครับครับครับ
เท่ไม่ไหว
พี่ว่านะ
เท่ไม่ไหว
ไม่ไหวไว้ตัวนี้มันสู้ เอาตัวที่มันตัวเบากว่านี้ดีกว่า
เอาใครดีครับ
เอาตัวที่มันเบากว่านี้มา เอาไอโนเนียไอฉลามเหลืองเนี่ย
โนเนีย
มา
ไอ้ที่มันแต่งเป็นสเปิร์มอะแต่งตัวเป็นสเปิร์มอะ
ถ้าวันนี้แก๊งเคียวสวยพูดไม่ได้ จะไม่ผ่าน
เอาหนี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 ไปเลย
เหี้ยผิดคือผิดนะผิดคือผิดนะ
เออ
อันนี้
ผิดคือผิดนะ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ทางเราเนี่ยจะผิดก่อนผมว่า
พี่หมออย่าดูถูกนะสินามสกุลพี่หมอหนูก็พูดถูกมาแล้วนะ
แหกโค้งกี่รอบ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหีบหาย
ไม่ใช่
เอาไม่ชัวร์ลุงกูสอนดิ
ไม่สอน
หนีหาย
นี่คนหนูมันผิดเนื้อของหนูอ่ะ
นั่นแหละคนคิดอะออกมาเลยพี่กู๊ดอะมาเลยมาเลย
หาย
ใจเย็นโนเนียใจเย็นเว้ย
ขอโทษครับพี่
เออพูดหีบสองหีบมึงไม่มีเวลาให้พี่อะ
แค่สี่บรรทัดเองครับสู้ๆหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
อะไรนะ
ไม่มีการเตือนครับ
ฮะ
ไม่ได้เตือนพูดเราพูดไม่รู้เรื่อง
เออใช่พาขึ้น
ใช่
What happened
ไม่ได้เตือนเราพูดไม่รู้เรื่อง
เราพูดไม่รู้เรื่อง
เห็นหี
ผมชนะแล้วผมชนะแล้วชนะไปเรียบร้อย
ให้โอกาสน้องหนูทีครับให้โอกาส
ไม่ต้องทางเราทางเรานี่แหละ
ได้ครับเมื่อกี้ตะพามาให้เลยครับ
มาสภาไม่ให้โอกาส
ลูกกู
สภาพูดหวยพูดคีกันแล้วตอนนี้
ไม่เอางี้ดีกว่าเคลียร์นะจบไปจะได้ขึ้นแก๊งให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบกัน ไม่ใช่มาเล่นตลกกันกระหล่ำอยู่ไหม
ไอ้ตัวม่วงไอ้ตัวม่วงตัวม่วง
เออไม่ไอ้สเปิร์มม่วงมาเลยจะได้จบไปมึงหีบหนีหายให้เรียบร้อยเลยเอาไป
นุ้ยแล้ว
จริง
กระหล่ำโนหนึ่งจัดไป
แต่ว่า ไม่เห็นแท้
จัดไป
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหีบหนีหาย
ไอ้เย้ยกระจอกสัตว์
เรียบร้อย
เหมือนเราจ้องอยู่แล้วอ่ะเหมือนเราจ้องจะตกร่องตรงเนี้ย
หนูทำพยายามอ่านแล้วหนูมันอ่านไม่ถูก
สภาครับ อันนี้พวกผมให้โอกาสแล้วนะฮะ แต่ว่าทางสภาผิดพลาดนะฮะ
เช็ดพี่
แต่ไม่
แก๊งให้โอกาสแล้วอะ
ไม่มีสิทธิ์ขู่สภานะครับแท็กพวกคุณยังอยู่กับผมผู้เดียวนะครับ
เอาใหม่ก็ได้ครับ เอาใหม่ก็ได้
ยังไปขิงกับเขาอีกมึงพูดได้ถูกก่อนดิอ่านหนังสือให้แตกก่อน
หีบมากมายเลยหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหีบหนีหาย
มันถูกเหรอครับ
หนีบหนีหาย
หีบหนีหาย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
หินหนีหีบโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
รอบนี้สภาวินครับ
โอ้โหไม่น่าไปเอาชนะใครเขานะ
เพื่ออะไรตรงนี้ถามครับ
โอเคครับเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็คือว่าวันนี้จะให้แก๊งเคียวสวยนะครับ มารับ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
มา
แล้ว
โถป้า
โอเคโอเค
ไอ้ตัดได้ไอ้ตัดได้จบเลยตัวเดียวจบเลยตัวเดียวตัวเดียวจบไปเลย
เชิญคุณแก๊กตัสครับ
ตัวเดียวนี่รู้จักกันมา10 กว่าปี20 ปีมึงมานี่มานี่มาเลย มันคือคำปฏิญาณตนต่อสภามา
คาดหวังคาดหวังเลยนี่คาดหวัง
จะได้จบไป
คาดหวังด้วยตอนนี้
ต้องหนูอีกหรือเปล่า
ต้ม
หนูที่จะไปเหลือ
เร็วหน่อย
โอ้โห
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมี หีนี่หนีบหี อะไรนะหมีหีบ ขออีกทีขออีกที
โดนไปหนึ่งดอก
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีแล้วหมีหนีบอะไรวะ
หนีหีบ
อ๋อหีบมากมีหนีหีบ
หนีบหนีหาย
หนีบหนีหายโอ้โห
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
เห็นหมีหีบ
ไม่ใช่หมีครับ
เห็นหนีหีบ หีบหมีหีบหนีกันมากมาย
เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
กี่หีบวะเนี่ย
เห็นหีบหาย
มาเป็นร้อยหีบ
มากมีหนีหีบเอ่ย
หลายหีบ
ร้อยหีบ
เออเอาเหรียญเอาบัตรเอาเหี้ยอะไรให้มันไปเถอะ
เดี๋ยว
กูว่าหมีเต็มเลย วุ่นวายหมดแล้วนะ
เมื่อกี้
อย่าเพิ่ง
คิดเข้ามาในหัวว่า อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ใครบัญญัติว่าตรงนั้นมันคือคำว่าหีวะคือแค่อยาก
มันไม่ใช่คำทะลึ่งมันคือคำที่เรียกใช้กันจริงๆเรียกเครื่องเพศอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทะลึ่ง
มันคือคำสุภาพในเมื่อก่อนไง
มันไม่ใช่คำหยาบเลย
หนูก็
แค่เวลาแบบคนที่เขาบ้าจี้อ่ะเวลาเขาอุทานขึ้นมาเขาพูดหยาบเหรอเขาแค่ตกใจ
อยู่ดีๆก็มีความรู้เฉยเลยอ่ะ
เอาแล้วสาระมีอยู่จริง
มันคือเครื่องเพศเฉย
ช่วงกู๊ดสเปิร์ม
ถามหน่อยครับ ผมสามารถเพิ่มสล็อตได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวขอทีละเรื่องครับ เดี๋ยวจะให้
สล็อต ดีมีหีบหีบหีหมายอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวขอทีละเรื่องครับแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟัง ก็คือวันนี้ทางเคียวสวยได้มาลงทะเบียนกับสภาไว้ครบ7 วันแล้วนะครับ วันนี้จะให้ทางเคียวสวยรับสิ่งที่เรียกว่าการ์ดแก๊ง
สิ่งเรียกว่าหีบตลกเลยนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ลุง แล้วพักเรื่องหีกับหีบโก
อะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
คำเลยเมื่อกี้
หนูกลับไปเรียนนามสกุลพี่หมอดีกว่า หนูว่าอย่างนั้นมัน work กว่าอีกอะ
อะไร
ฟังจะจำได้
ก็คือการ์ดแก๊งนะครับของเคียวสวยจะมอบให้กับสมาชิกแก๊งทุกคนที่นะครับ แล้วก็สมาชิกแก๊งเคียวสวยทุกคนสามารถใช้สวัสดิการของสภาได้ ทั้งของช่างใดๆนะครับ ทุกอย่างมีสิทธิ์ซื้อสินค้ากับทางสภานะครับ แล้วก็ขึ้นสล็อตได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์และอาทิตย์นะครับนั่นแหละครับ ตามนี้
งั้นแสดงว่าวันนี้กับพรุ่งนี้ขึ้นได้เลยใช่ไหมฮะเพิ่ม
ถูกต้องครับ ก็ต้องเปิดสล็อตที่ 11 ก่อน
โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวหนูจะขอแจกการ์ดแก๊งก่อนนะครับ
เดี๋ยวประกาศก่อนไหม
ประกาศสิพี่ พี่รออะไรเนี่ย พอพูดจบแล้วพี่ไม่ประกาศอ่ะ
โอ้ยเขาจะประกาศแล้วอ่ะทุกคนจะขึ้นมุมแล้ว จะขึ้นมุมแล้ว
เนี่ยคนตัวนะครับ
ไอ้หล
แล้วก็อย่าลืมนะครับแกะ name tag ของแก๊งนะครับ ต้องพกทุกคนถ้าสภาสุ่มตรวจ แล้วไม่เจอแก๊งมีสิทธิ์โดนยุบเลยนะครับ
เฮ้ย
มาทางนี้5คนครับ
โอ้ยขึ้นแล้วอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมาทางนี้5คนครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
บอส
เคียวสวยแก๊งการ์ดเนี่ยเหรอใช่ไหม
บอส
ขอบคุณนะคะ
ทางซ้ายมือ
แล้วป้ากดโชว์ทำไมครับป้าอย่าเพิ่งกดโชว์
ผิด
มันกดออกเลยอ๋อ
อันเจียวไม่เอาค่ะ
ทางซ้ายนี่บอสบอสบอส
แม่งเถือกเหมือนกันด้วย
โหพี่บ๊ะจ่างพกเงินเยอะนะครับเนี่ย
มาเอามาว่าจะขึ้น
อันนี้เอาอะไรอ่ะ
ไม่ขึ้นนะ
ได้การแล้วนี่
ต่อเลยต่อเลย
ใครได้แล้ว
เฮ้ยแกงการ์ดว่ะ
ตอนนี้รับการ์ดครับตอนนี้รับการ์ดครับ
การ์ดแก๊งไง
การ์ดรับมาแล้ว
ยังการ์ด
ข้าวอะไรของอิงไอ้คอบ
เคียวสวยแก๊งการ์ด
การ์ดแก๊งครับ
นี่
ไม่มีเมานี่
มีใครยังไม่ได้รับอีกหรือเปล่าครับ
นี่
เจ็ด
ให้บอสก่อนเลยครับ
หน่อยดิโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิอยากเห็นอยากเห็น
แต่อย่าเพิ่งโชว์ครับยังไม่จบครับมาฟังก่อน
นี่ไง
ยินดีด้วยยินดีค่ะขอบคุณ
ของพี่พายน่าจะมีแล้วครับพี่โบน่าจะมีแล้วครับ
ของป้ามีแล้ว แล้วก็ทางสภาขอยินดีต้อนรับเคียวสวยเข้าสู่สภาอย่างเป็นทางการนะครับ จบแล้วครับ นี่แหละสิ่งที่ผมบอก
เดทเหรอ
โอ้พี่วิก
ก็มายืนข้างเนี่ยโถ
อันนี้จะขึ้นสล็อตต่อเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่เราจะขึ้นแก๊งเนี่ยค่ะ เขาไม่อยู่สามารถเอาชื่อมาขึ้นก่อนได้ไหมคะ
มาก่อนได้ครับ แล้วก็พรุ่งนี้หรือเร็วๆให้เขามา
ใครยังไม่ได้อีกคนครับ
ลงทะเบียนกับสภาให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุด
ใครยังไม่ได้บัตรอีกคนนึงฮะ
ลูกชิ้นแชมป์
ยังไม่มา
เราก็ขึ้น12ไปเลยดิ
อย่าเค
ถูกป่ะ
ใช่ครับขึ้น 11 ไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ค่อยมาขึ้น 12 ก็ได้ครับ
พี่วิทย์ครับเขาบอกว่ายังไม่
อีกคนเขายังไม่มา
คนที่10ยังไม่มา
ใช่ ก็เอาให้เขาไปเลยก็ได้นะ บ๊ะจ่างแล้วก็เอาใครขึ้นก่อนครับ
ชุดค่ะ
พี่ตันอยู่อ่ะพี่ตันไหมพี่
เอาพี่ตันก่อนไหมฮะ
พี่วิกเตอร์แล้วไงเป็นแมวเหมียวตัวน้อยอยู่ตรง
เพราะว่าวันจันทร์ก็พี่โจนได้อยู่
ใช่
เออ
โอเคงั้นบ๊ะจ่างเอาให้เลยครับ พี่ตั๊ดก็พี่โจนก็ต่อจากพี่แค่วันเดียว
วันเดียววันจันทร์ไง
วันจันทร์
มาฮะเดี๋ยวขึ้นอีกคนนึงเจ้าค่ะ
หนีบีแล้วเหรออะไรนะคะ
มาพี่ตั๊ดต้องมาหนีบหนีก่อนเร็วต้องมาหนีบก่อนหนีบต่อหน้าไตรลักษณ์อีก
กระเป๋าหนึ่งครับไม่ได้ขิงนะครับ แต่ว่ากระเป๋าหนึ่ง
ผมไม่ได้ขิงนะครับ แต่กระเป๋าหนึ่ง
เท่าไหร่อะไรยังไงคะขอ
ผมกระเป๋าศูนย์ฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
กูเป่า-1ทำไมอ่ะ
พี่บ๊ะจ่างศึกษามาให้มากกว่านี้
อ๋อศึกษาแล้วค่ะแต่เพื่อความชัวร์
ไม่ค่ะพี่บ๊ะจ่างเอาความชัวร์ของพี่บ๊ะจ่างส่งมาได้เลยครับ
พี่ตรง16คนนะ
5 เหรียญ5 เหรียญ3 แสน
5 เหรียญ3 แสนโอเค
ความชัวร์ของพี่บ๊ะจ่างเป็นการเทสว่าพี่บ๊ะจ่างได้ศึกษามาหรือเปล่า
โอ้ไม่ฮะศึกษามาจากพี่อีกทีนึง5 เหรียญ3
แสน
ถ้
าจะขึ้นคนก็อีก11 เหรียญต่อ
แล้วก็ให้ไปอีก11จังอันนี้ให้5 เหรียญเปิดสล็อตกันให้ไปอีก11
ต้องครับ
ให้ไปอีก11
เอาต่อเนื่องเลยนะ
พี่ไปเบิกแท็กแก๊งให้หน่อย30แท็ก
โอเค
แล้วพี่ตั๊ดถ่ายรูปเลยครับ
เชิญคุณนั่นแหละเดี๋ยวรอ
ไม่ได้แต่งตัวดีมาด้วยดิ
ครับซื้อเพนหนะครับ
เดี๋ยวเพนสักครู่นะครับ
ตัดได้แล้วว่ะ
เดี๋ยวนะอ่ะนี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับหนูขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
แล้วนี่พี่ใส่ชุดได้เลยเหรอ
ถูกต้องเรียบร้อยพี่ตั๊ด
ขอบคุณครับอ้าวขึ้น
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกเคียวสวยครับใส่ชุดสภาได้เลยนะครับ
ขอบัตร
ฮะ
บัตรแกงการ์ดให้พี่ตั๊ดด้วย
บัตรแกงการ์ดโอเค
ครับ
พี่ตั๊ดคือคนที่11นะครับ
เหรอฮะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะ
อย่าลืมเอาแท็กให้พี่ตั๊ดนะครับเดี๋ยวเราจากสภาอีก30แท็กแป๊บนึงมาพี่
ใช่แล้วครับ
อยู่นี่
นี่คือพี่ได้เลยใช่ป่ะ
กระเป๋าหนึ่ง
ใช่ครับพี่ใส่ชุดแกงได้เลยครับ
มีแท็กด้วยนะครับในตัว
เปลี่ยนชุดกันเร็ว
อ๋อโอเค
บ๊ะจ่าง
จุดเบอร์อะไรล่ะทีนี้
139
มันเลือกยากเลือกเย็นเลยวันนี้
พี่สลีสวัสดีแล้วค่ะ
สวัสดีครับบ๊ะจ่างสวัสดีครับ สิ่งที่ไม่เข้าเลย
จะขอบเลขอะไรอ่ะ
ขอบอก
เฮ้ยผมเหรอ ผมก็เป๋า128
ไม่ใช่เสื้อเนี้ย ไม่ไอเสื้อตัวเนี้ยเลขอะไรอ่ะ
142ครับ
ขอบคุณครับ ข้างในขาวหรือว่าสีดำดีนะ ขาวหรือดำดีอะข้างในอะจาง
น้องว่าได้หมดนะ
ซับซ้อนอีกแล้วพี่ยิ่งเป็นคนเปลี่ยนนานอยู่ด้วย อันนี้แค่ถ่ายรูป
เปลี่ยนได้ตลอดพี่
ดำแล้วกัน
ถ้าพี่เบื่อก็เปลี่ยนเลย
ไปดำไปก่อน
เร็วพ่อพอโบไปหนีแน่เลย พ่อโบง่วงง่าย
ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนให้
เขาน่าจะหวงของเขาแหละถ้าเป็นอย่างนั้น
เจ๊จ้าเขาเป็นพี่ตาเดี๋ยวคืออยู่ตัวเจเลยอ่ะ
มันต้องยืนทางนี้เหรอมันต้องหันอย่างนี้เหรอ
รอให้ฟ้าสว่าง
มัน
หันหลังออกทะเลไหมครับ
ทำไมยืนแนวเนี้ย
ออกทะเล
ทำไมยืนแนวเนี้ย
เฮ้ยเอารถไปจอดข้างหลังได้ปะ
พี่ซื้อไว้ทุกสี
はじめまして
ฮะ
よろしくお願いします
รอเอาพี่โจนก่อนค่อยแบบค่อยเรียกช่างภาพ
ใช่ใช่ใช่
จีเนลไปไหน
แล้วจีเนียลไปไหน
อ๋อจีเนียลไปเปลี่ยนทรงผม
ไม่เอาทรง
ด่าทีดิ
ไม่รู้จะแอกอะไรแฮะ ต้องแอกอะไรวะเนี่ย คนอื่นเขาแอก
พี่ตั๊ด
อะไร
แหม่แกโคตรเท่เลย
บังหวยด้วยเนี่ยผลักหวยด้วยเนี่ย
พิงด้วยพิงรถรักกันแหละรักกันนะ
มันหมดไหนกันแน่วะ
เออพ่อพอโบ
ฮะ
สลับที่กับจาขอบหน่อยดิ ตรงนี้มันกึ่งกลางนั่นแหละ มันต้องแบบนั้น
โคตรเซ่โคตรอันตราย
จริงต้องรอครบหมดแล้วถ่ายรวมรถรวมคนนะโห
จัด
รอหน่อยได้ไหมฮะสิงโตไม่มีตังค์ซื้อรถครับ
ไม่อยู่จะเอาอะไรหรอวะ
พิงหน่อยนะมอง
ได้ไหมอะท่าเนี่ย แต่ปากจางมันจู
สวัสดีครับคุณกู๊ดสเปิร์ม
ปากจางมัน
ผมอยู่นี่
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ฝันดี
เดี๋ยวค่อยรวมกันวันพี่โจนใหม่สักที
หนูอยู่กับพี่
แล้วค่อย15 คน
แล้วก็วางรถ
อยู่กับ
ราชบุรี ต้องมีท่านั่งอย่างกุซ่ามีค่ะมีอยู่
ทำไมดีจุดห้า
เดี๋ยวรอหนุ่มต้น
ไม่
โอเคเจอกัน
สวัสดีครับ
พอมาแล้วมันโลแบ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูไปขายปลาครับอยู่ที่บางนา แล้วหนูก็เข้ามา ปลาหนู
เท่ว่ะ
ใช่ป่ะ
พี่ว่าพี่ชอบกางเกงตัวนี้ไปแล้ว
เขาเป็นเพื่อนกัน เป็นคนในแก๊ง
สบายดี
พาโบครับ
นั่งยองๆจริงพี่ ใครเอื้อ
เอาจีเนลเพิ่งมา
จบแล้วจีเนลครบแล้ว
จีเนลมาเหรอเอาได้อยู่นะมาเด่นมาเด่นมา
จีเนลมาโอ้ยืนช็อกเลยยืนช็อกเลยจีเนล
เมื่อกี้ได้ยินปุ๊บนอยเลยเมื่อกี้ได้ยินปุ๊บนอยเลย
จริงไหม
เร็วเร็ววิ่งมาเร็วเร็ว เรานี่ทำอะไรไม่ช้าพี่โจ
พี่โจน
เอ้า
เอ้า
เด็ดแค่ ชุดนี้เลยพี่โจนชุดนี้เลยชุดนี้
เลยจอดนี่เลยพี่จอดนี่เลย
หอยจ่างมันแหลมมา
ขึ้นวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่โจนขึ้นพรุ่งนี้เที่ยงคืนครับ
งั้นเราอันนี้ก่อนเซตหนึ่ง
พี่โจนมันนี่เร็ว พี่โจนนั่งพี่โจนนั่งแล้วท่านั่งแล้วควักท่านั่งแล้วควักอยู่ข้างล่างเลย
หนูไม่ได้
พี่โจนท่านั่งแล้วควักอยู่ข้างล่าง
เขาเป็น น้องพี่
โจนถ่ายท่านั่งแล้วควักเหมือนเมื่อวานท่าแอคเมื่อวานอะตรงกลางเลย
ไม่หนูแค่แวะไปโดดร่มเฉยๆ
เขาจะถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปสภาก็ถ่ายรูป นี่ไง
ไม่ใช่ครับหนูไปบางนาเพราะหนูไปขายปลาครับพี่
ทำไมจ่างมันอยู่ข้างหน้าวะ
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
เดี๋ยวหนูขอออกวอลแป๊บ
พี่ไม่ได้ขึ้นแต่พี่อะพรุ่งนี้เที่ยงคืนอะวันนี้เที่ยงคืน
ไม่หนูจะถ่ายรูปให้เขาครับ
พี่ขึ้นแล้วพี่
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ยแล้วผมก็ต้องมาขึ้นแทนพี่เนี่ย ตอนแรกกับพี่ขึ้นเนี่ย
นึกว่าเฮียจะไม่เข้ามา
เพิ่งส่งภรรยาเสร็จครับคุณพะโบ
ถ่ายย่างร่อน
อ๋อแป๊บนึงค่ะพี่ หนู
ขอคุยโทรศัพท์พี่กู๊ดเหรอ
ขอพี่โจนขยับอีกนิดนึงได้ไหมครับ
พี่โจนตรงกลางข้างหน้าเลย
โจตรงกลางแล้วถือไม้ด้วยถือไม้ถือไม้ถือไม้ด้วย
ครับนั่ง
ก็พี่ไง
ตรงกลางเลยพี่
มาตรงหน้าบอสเลยค่ะพี่โจนแล้วก็ควักไม้
ใช่ถ้าพี่
ควักไม้เป็นตัวตีไง
โจนนั่งหน้า
เออ
ควักออกมาด้วยควักไม้ควักไม้ควักด้วย
ควักไม้เหรอ
ไม่เฉพาะพี่โจนะ
รถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่ที่ KK Town เล่นสนุกสนานเฮฮาเป็นประจำใครจะว่ายังไงมันคงไม่สำคัญรถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่ที่ KK Town เล่นสนุกสนานเฮฮาเป็นประจำใครจะว่ายังไงมันคงไม่สำคัญพวกเราเคียวสวยพวกเราเคียวสวยตอนเราตามติดก็เลยต้องทำให้ปวดหัวพวกเราเคียวสวยพวกเราเคียวสวยขับรถสีเหลืองดูป้ายทะเบียนเปิดออกหัวพวกเราเคียวสวยพวกเราเคียวสวยตอนเราตามติดก็เลยต้องทำให้ปวดหัวพวกเราเคียวสวยพวกเราเคียวสวยขับรถสีเหลืองดูป้ายทะเบียนเปิดออกหัวว้าวก็มาดิครับพวกเราพร้อมชนนะตั้งแต่เมืองบนจนมาถึงเมืองล่างเวลาว่างพวกเราสอบจบปูนเหยียบคันเร่งเสียงดังปูนปูนนะที่อยากจะซัดจะงัดจะวัดก็มาดิครับจะแสะจะแงะกูแวะมาดิสัตว์เพราะพวกเราไม่เคยกลัวตายและพวกเราไม่เคยกลัวตายมันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่ที่ KK Town เล่นสนุกสนานเฮฮาเป็นประจำใครจะว่ายังไงมันคงไม่สำคัญรถที่มันแรงเป็นเรื่องธรรมดาเป็นแก๊งรถซิ่งอยู่ที่ KK Town เล่นสนุกสนานเฮฮาเป็นประจำใครจะว่ายังไงมันคงไม่สำคัญ